ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมา กล่าวถึงทฤษฎีบทเชวากันแล้วกันเนาะ จากความเดิม ตอนที่แล้วนะคะ เราได้ทราบ Menelaus Theorem ก็คือทฤษฎีบทที่ว่าด้วยจุดสามจุดใดๆนะมันจะอยู่บนเส้นตรงเดียวกันหรือไม่นะคะ ก็ต้องใช้ รูปนะคะที่ว่ามีรูปสามเหลี่ยมแล้วก็จุด พวกนี้นะคะ ก็คือเกิดจากการตัดกันของเส้นตรงนะคะ ไป ตัดกับด้านสามเหลี่ยมนะ โดยที่บางด้านก็จะต้อง ขยายออกมาเนาะ แล้วเราก็จะพิสูจน์ว่าเจ้าจุดสามจุดนั้นอยู่บนเส้นตรงเดียวกันหรือไม่นะ โดยใช้อัตราส่วนของด้านนะที่เป็นจุดตัด ในทิศทวนเข็มนาฬิกานะคะ คราวนี้ สามจุดใดๆไม่จำเป็นต้องอยู่บนเส้นตรงเดียวกันใช่ไหมคะ เพราะว่า สองเส้นนี่โอเคแล้ว ยังไงมันก็ต้องอยู่ แต่ไอ้เจ้าจุดที่สามมันอาจจะอยู่คนละแนวเส้นนะ เพราะนั้นทฤษฎีบทของเมเนลอสก็เลยจำเป็นนะที่ต้องเอาไปใช้ ส่วนทฤษฎีบทอีกอันนึงนะคะที่คู่กันก็คือทฤษฎีบทของเชวา เป็นการกล่าวถึงเงื่อนไขของการที่ จุด เส้นสามเส้นนะคะ เส้นตรงสามเส้นเนี่ยปกติถ้าสองเส้นเนี่ยตัดกันเนี่ยจุดเดียวอยู่แล้วนะ แต่เส้นที่สามที่จะไปตัด มันอาจจะไม่ได้ตัดที่จุดเดียวกันก็ได้ มันอาจจะไปเกิดจุดตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมก็ได้อย่างนี้เนาะ คราวนี้ทฤษฎีบท ของเชวาเนี่ย เขาก็จะกล่าวถึง กรณีที่ เส้นตรงสามเส้นเนี่ยเขาตัดกันที่จุดจุดเดียวเนี่ยมันจะต้องมีเหตุการณ์ยังไง หรือมี อะไรเป็นตัวเช็คนะคะ ก็ มาดูนะว่าตัวทฤษฎีบทของเชวาเนี่ยความจริงแล้วถ้าจะใช้การพิสูจน์เขาก็จะไปใช้เมเนลอสเนี่ยแหละ อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าทั้งสองทฤษฎีบทนั้นสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ อ่าดูตัวนี้เขาบอกว่าถ้า สามเหลี่ยม เอ บี ซี ของเรานะมี จุดภายใน นะก็คือจุด P เนี่ย เกิดจากเส้นตรงนะ A B เอ พี บี พี และ ซี พี ไปตัดกับด้านทั้งสามนะของสามเหลี่ยม เอ บี ซี ที่จุด D E และ F ตามลำดับ จะได้ว่านะนะก็ รูปก็จะเหมือนเมื่อวานนะคะแต่นี้รูปนี้ก็ ทวนเข็มเหมือนเดิมนะใช้อัตราส่วนของ เอ เอฟ ต่อด้วย เอฟ บี คูณด้วย บี ดี ต่อด้วย ดี ซี คูณด้วย ซี อี ต่อด้วย อี เอ แล้วต้องเป็นหนึ่ง เห็นไหมว่าเชวาจะมองง่ายกว่าเพราะว่าสาม สามเส้นตรงนี้เนี่ยที่มันตัดเนี่ย มันเป็นจุดตัด อยู่บน ด้านของสามเหลี่ยมมันก็เลยมองง่ายนะคะนั้น ลักษณะของอัตราส่วนเนี่ยคล้ายกับของเมื่อวานเลยใช่ไหม ใช้ของไอตัวเมเนลอสนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่าเราจะพิสูจน์มันยังไงเนาะเราก็ต้องเริ่มจากการใช้เมเนลอสโดยมองสามเหลี่ยมหนึ่งรูปนะคู่กับเส้นตรงหนึ่งเส้นอ่ะอย่างเช่น เราจะใช้เมเนลอสกับสามเหลี่ยม เอ ดี ซี งั้นเราก็จะวาดสามเหลี่ยม เอ ดี ซี